อิมินา สักกาเรนะ พุทธัง อภิปูชยามิ อิมินา สักกาเรนะ ธัมมัง อภิปูชยามิ อิมินา สักกาเรนะ สังฆัง อภิปูชยามิ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภควา พุทธังภควันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภควตาธัมโม ธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ วันทามิพุทธังสัพพะเมโทสังฆมัทเมภันเต วันทามิธัมมังสัพพะเมโทสังฆมัทเมภันเต วันทามิสังฆังสัพพะเมโทสังฆมัทเมภันเต พุทธังสรณังคัจฉามิ ธัมมังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ อิติปิโสภควาอะระหังสัมมาสัมพุทโธ วิชาจรณะสัมปันโน สุขโตโลกวิทูลอนุตตโรปุริสธรรมสารถิ สัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภควาติ สวากขาโตภควตาธัมโม สันทิติโก อกาลิโก เอหิปัสสิโกโอปนยิโกปัจจัตตังเวทิตโพวินยูหิติ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ อุชุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ ญายะปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สามีธิปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ ยะทิทังจัตตาริปุริสยุคานิ อัฏฐปุริสปุคาราเอสะภควโตสาวกสังโฆ อาหุเนยโยปาหุเนยโยทักขิเนยโยอัญชริกรณโยอนุตตรังบุญญะเขตังโลกสาติ พาหุงสหัสสะพามินิมมิตสาวุทันตรัง คลีเมฆารังอุติตัตโครัตเสธมาลัง ทานาทิธรรมวิธินาชิตวามุนินโท ตันเตชะสาภวตุเมชยมังคารานิ มาราติเรกมภิโยติตาสัมภรันติงโครัมปนารวกมัคคามาทันตยะขันคันติสัทธวิธินาชิตวามุนินโท ตันเตชะสาภวตุเมชยมังคารานิ นาราคิริงคาชวรังอาภิทภูตังทาวันคีจากามาสนีวาสุทารุทันตัง เมตตัมพุทเสกวิธินาชิตวามุนินโท ตันเตชะสาภวตุเมชยมังคารานิอุคิตตขันคามาติหัตถสุทารุทันตัง ทาวันติโยชนะปะทังคุริมารวันตังอิทธิปิสันคามโนชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเมชยมังคารานิ กันตวานะกันทมุทารังอิวะคัพพีนิยา จัญญานาทุทาวจนังชยกามันเตสันเตนะโสมวิทินาชิตวามุนินโท ตันเตชะสาภวตุเมชยมังคารานิสัจจังวิหายะมาติสัจจกวาทะเกตุง วาทาพิโรปิตามานังออิอัตถภูทังปัญญาปฏิชารดิโตชิตวามุนินโท ตันเตชะสาภวตุเมชยมังคารานิ นันโทปานันทพุชคังวิพุทังมหิตริงปุเตนะเถระภูเทเคนะพระมาปยันโต อิทูปเทธาวิธินาชิตวามุนินโท ตันเตชะสาภวตุเมชยมังคารานิ ทุกขาหะทิฏฐิพุทธเคนะสุทันมหัตรัง พรัมมวิสุทธิชุติพิธิภกาพิยานังญาณคเทนะวิธินาชิตวามุนินโท ตันเตชะสาภวตุเมชยมังคาลานิเอตาปิพุทธาชยมังคาระอัตคาทายโยวาจาโนทิตาติเนสารเตมหันติงหิตวานาเนกวิธิธานิจุปัตถวานิโมขังสุขังอาทิตขะทะเมยะนโรสปัญโย มหาการุณิโกนาโถ หิตายะสัพพปานินังปุเรตวาปารมีสัพพาปโตสัมโพธิมุตตมังเอเตนะสัจจวัชเชนะโหนตุเม ชยมังคารังชยันโตโพธิยามุเรสัจจานังนันทิวันทโน เอวังอหังวิชโยโหมิ ชยันสุชยมังคาเลอปาราชิตปันรังเกสีเสวทาวิโปคาเล อาภิเสเกสัมภาพุทธานังอาคัปปโตปะโมทติสุนัขขันตังสุมัคคารังสุปะพาตังสุโหทิตังสุขโนสุมุหุโตจาสุทินังพระมจาริสุปทักขินังกายกัมมังวาจากัมมังปทักขินังปทักขินังมโนกัมมังปณิทิเตปทักขินาปทักขินานิกันตวานะระพันทันเทปทักขิเนภวตุสัพพมังคารังรักขันตุ สัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนะสัทธาสุทธีภวันตุเมภวันตุสัพพมังคารังรักขันตุสัพพเทวตา สัพธัมมานุภาเวนะสัทธาสุทธีภวันตุเมภวันตุสัพพมังคลังลักขันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนะสัทธาสุทธีภวันตุเม นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 ปุตตะกาโมระเพปุตตังธมกาโมระเพทนังอัตถิกาเยยายะยายะเทวนังปิยตังสุตวาอิติปิโสภควายะมะราชาโนท้าวเวสสุวรรณโนมรณังสุขังอรหังสุขโตนะโมพุทธายะ ชยาสนากตาพุทธาเชตวามลังสวาหนังจตุสัจจาสพังละสังเยปิวิงสุนาลาสภาตันหังการาทโยพุทธาอัฏฐวิสตินายกาสัพเพปฏิทิตาไมหังมัตตเกเตโมนิสลาสีเสปฏิทิโตไมหังพุทโธธัมโมทวิโรจเนสังโฆปฏิทิโตไมหังอุเรสัมภคุณากโรตะทะเยเมอนุรุโทสาริพุตโตจะทักขิเนโกนทันโยปิติภาคสมิงโมคราโนจวามเกทักขิเนสาวเนไมหังงาสุงอนันทลาหุโลกัสสโปจะมหานาโมอุภาสุงวามโสตะเกเกสโตปิติภาคสมิงสุริโยวปพังกโรนิสินโนสิริสัมปันโนโสภิโตมุนิปุงคโว กุมารกัสสโปเถโรมเหสีจิตตวาทโก โสไมหังวัฒเนนิจังปัตติทาสิคุณากโร ปุณโนอังคุริมาโรจะอุบารีนันทสีวรี เถราปัญจอิเมชาตานาราเถติรากามะมะ เสสาสีติมหาเถราวิชิตาชินสาวกา เอตาสีติมหาเถราชิตวันโตชิโนรสา ชรันตาสีระเตชนะอังคมังเคสุสันทิตา รัตนังปุระโตอาสิทักขิเนเมตสุตกัง จะทะคังปัจจโตอาสิวาเมอังคุริมารกัง ขันธโมรปริตัญจะอาดานาติยสุตกัง อากาเสชทะทังอาสิเสสาปกาลสันทิตา ชินานา นาวะละสังยุตตาสัตตปกากลังกตา วาตปิตาทิสัญชาตาพาหิลัญชันตุปัตถวาอาเสสาวินยังยันตุ อนันตชินะเตชะสาวสโตเมตกิจนะสทาสัมพุทธปัจจเล ชินะปัญชระมัญชังหิวิหรันตังมหิตเรสัทธาปาลินตุมังสเพเตมหาปุริสาสภา อิเจวะมันโตสุกุโตสุระโขชินานุภาเวนะชิตุปัตตโวตัมมานุภาเวนะชิตาริสังโฆสังฆานุภาเวนะชิตันตรายโยสัทธัมมานุภาวปาริโตจารามิชินะปัญชเรติ อาหังสุขิโตโหมิ ขอให้ข้าพเจ้าจงมีความสุข อาหังนิทุโขโหมิ ขอให้ข้าพเจ้าจงปราศจากความทุกข์ อหังอเวโรโหมิ ขอให้ข้าพเจ้าจงปราศจากเวร อาหังอภยาปัจโจโหมิ ขอให้ข้าพเจ้าจงปราศจากความลำบาก อาหังอนิโคโหมิ ขอให้ข้าพเจ้าจงปราศจากอุปสรรค สุขีอัตตานังปริหารามิ ขอให้ข้าพเจ้าจงมีความสุขกายสุขใจ รักษาตนให้พ้นจากทุกภัยอยู่เย็นเป็นสุขเป็นสุขเถิด สัพเพสัตตา สัตว์ทั้งหลายที่เป็นเพื่อนทุกข์ เกิดแก่เจ็บตายด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้น อเวลาโหนตุ จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้มีเวรแก่กันและกันเลย อภยาปัชชาโหนตุ จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้เบียดเบียนซึ่งกันและกันเลย อนีคาโหนตุ จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้มีความทุกข์กายทุกข์ใจเลย สุขีอัตตานังปริหรันตุ จงมีความสุขกายสุขใจ รักษาตนให้พ้นจากทุกภัยทั้งสิ้นเถิด อิทังเมมาตาปิตุนังโหนตุสุขิตาโหนตุมาตาปิตโร ขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่มารดาปิดาของข้าพเจ้า ขอให้มารดาปิดาของข้าพเจ้าจงมีความสุข อิทังเมยาตินังโหนตุสุขิตาโหนตุยาตโย ขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่ญาติทั้งหลายของข้าพเจ้า ขอให้ญาติทั้งหลายของข้าพเจ้ามีความสุข อิทังเมคุรุปัชญาจาริยานังโหนตุ สุขิตาโหนตุคุรุปัชญาจาริยา ขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่ครูอุปัชฌาย์อาจารย์ของข้าพเจ้า ขอให้ครูปรัชญาอาจารย์ของข้าพเจ้าจงมีความสุข อิทังสัพพะเทวตานังโหนตุสุขิตาโหนสุสัพเพเทวา ขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่เทวดาทั้งหลายทั้งปวง ขอให้เทวดาทั้งหลายทั้งปวงจงมีความสุข อิทังสัพพะเปตานังโหนตุสุขิตาโหนตุสัพเพสัตตา ขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่เปรตทั้งหลายทั้งปวง ขอให้เปรตทั้งหลายทั้งปวงจงมีความสุข อิทังสัพพะเวรีนังโหนตุสุขิตาโหนตุสัพเพเวรี ขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่เจ้ากรรมนายเวรทั้งหลายทั้งปวง ขอให้เจ้ากรรมนายเวรทั้งหลายทั้งปวงจงมีความสุข อิทังสัพพะเทวตานังโหนตุสุขิตาโหนตุสัพเพสัตตา ขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่สัตว์ทั้งหลายทั้งปวง ขอให้สัตว์ทั้งหลายทั้งปวงจงมีความสุขทั่วหน้าทั่วกันเถิด ข้าพเจ้า นาย Sacksit aiyara ขออุทิศบุญกุศลจากการเจริญภาวนานี้ ให้แก่เจ้ากรรมนายเวรทั้งหลายของข้าพเจ้า ที่ข้าพเจ้าได้เคยล่วงเกินท่านไว้ ตั้งแต่อดีตชาติจนถึงภพปัจจุบันชาติ ท่านจะอยู่ภพใดหรือภูมิใดก็ตาม ขอให้ท่านได้รับผลบุญนี้ แล้วโปรดอโหสิกรรมและอนุโมทนาบุญแก่ข้าพเจ้า ด้วยอำนาจบุญนี้ด้วยเถิด ข้าพเจ้าขออโหสิกรรม กรรมใดที่ทำแก่ผู้ใดในชาติใดๆก็ตาม ขอให้เจ้ากรรมนายเวรจงอโหสิกรรมให้แก่ข้าพเจ้า อย่าได้จองเวรจองกรรมต่อไปเลย แม้แต่กรรมที่ใครๆได้ทำแก่ข้าพเจ้าก็ตาม ข้าพเจ้าขออโหสิกรรมให้ทั้งสิ้น ยกถวายพระพุทธเจ้าเป็นอภัยทาน เพื่อจะได้ไม่มีเวรกรรมต่อกันไป ด้วยอานิสงส์แห่งอภัยทานนี้ ขอให้ข้าพเจ้า ครอบครัวของข้าพเจ้า ภรรยาของข้าพเจ้า บุตรหลานตลอดจนวงศาคณาญาติของข้าพเจ้า บริวาร และผู้อุปการะคุณของข้าพเจ้า มีความสุขความเจริญปฏิบัติแต่สิ่งที่ดีและสิ่งที่ชอบด้วยกาลนานเถิด ก็ขอให้เจ้ากรรมนายเวร เจ้าที่เจ้าทาง แม่พระธรณี ผีบ้านผีเรือน ที่ข้าพเจ้าได้อาศัยอยู่ และสัมภเวสีทั้งหลาย และสรรพสัตว์น้อยใหญ่ทั้งหลายทั้งปวง ก็ขอให้รับอานิสงส์บุญของข้าพเจ้าด้วยในครั้งนี้ ขอให้ท่านทั้งหลายจงอนุโมทนาบุญนี้ได้รับบุญกุศลนี้โดยทั่วหน้าทั่วกันเถิด ถ้าท่านมีทุกข์ ขอให้พ้นทุกข์ ถ้าท่านมีสุขอยู่แล้ว ก็ขอให้สุขยิ่งยิ่งขึ้นไปเถิด สาธุ สาธุ อนุโมทามิ เมตตาคุณัง อะระหัง เมตตา เมตตัญจะ สัพพะโลกัสมิง มานะสัมภาวะเย อะปะริมาณัง